สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะวันนี้เป็นการอ่านดวงความรักรายปักษ์นะคะไพ่จะคุมเนื้อหาตั้งแต่วันที่1พฤษภาคมถึง15พฤษภาคม 2568นะคะอาจารย์ขอขอบคุณทุกการติดตามทุก Subscribe ไลค์แชร์ที่มีให้กับอาจารย์นะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ เราจะเริ่มต้นการอ่านดวงภาพรวมด้วยไพ่พลังงานไพ่ไขชะตานะคะ พลังงานไพ่มีความแม่นยำความศักดิ์สิทธิ์ในตัวไพ่เองอยู่แล้วนะคะ แล้วก็อาจจะมีตัวแบบเขาเรียกว่าสิ่งเร้นลับ มีส่วนเสริมส่วนช่วยในพลังงานเร้นลับนั้นอาจจะเป็นพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่คุ้มครองตัวท่านนะคะและคุ้มครองตัวอาจารย์ในการผลักดันในเรื่องดวงให้เกิดความแม่นยำก็ขอให้แม่นยำในสิ่งที่ดีๆนะคะชาวมังกรนะคะพลังงานใบแรกนะคะ ชัยชนะค่ะไพ่ขึ้นชัยชนะความสำเร็จนะคะ ในเรื่องราวดีๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องหน้าที่การงานท่านมีเกณฑ์ได้รับรางวัลใหญ่ถูกโปรโมทเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งหรือทำธุรกิจส่วนตัวธุรกิจท่านจะ success ประสบความสำเร็จได้กำไรมหาศาลได้นะคะชัยชนะอยู่ในมือถ้วยรางวัลอยู่ในมือนะคะหมายเลข39นั่นเองนะคะต่อไป ในเรื่องการเงินค่ะได้หมายเลข14กำลังจักรพรรดิ คู่ประชาสัมพันธ์นะคะ ความร่วมมือค่ะท่านจะได้รับความร่วมมือจาก ลูกค้านะคะถ้าเราขายสินค้าก็คือโอ้โหลูกค้าปังมากเยอะมาก นะคะที่จะมาเซ็นสัญญามาซื้อสินค้าท่านจะขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่าแบบขายดีสวนกระแสเงินไหลเข้ามาเป็นกอบเป็นกำนะเงินเป็นกี่แสนกี่ล้านก็ว่าไปเลยนะคะดีมากๆเลยค่ะ ในตำแหน่ง โยกหน้าลัคนาอาจจะมีเรื่องร้อนใจอาจจะมีเรื่องของ ความรักหรือเรื่องอะไรที่จะทำให้ท่านแบบเครียดอยู่เหมือนกันนะคะแต่ไพ่ก็สามารถที่คลี่คลายด้วยพลังงานไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำจุนเพราะฉะนั้นไพ่จะเหมือนบอกท่านว่านะเวลาเจอปัญหาอะไรให้ขอพรนะคะเพราะอันนี้คือการขอพรไหว้พระนะคะ สิ่งต่างๆเหล่านั้นจะ เหมือนกับอย่างน้อยผ่อนหนักเป็นเบาหรือไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้นะความร้อนอกร้อนใจเนี่ยนะคะและตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งบ้านที่อยู่อาศัยบ้านท่านอาจจะเป็นบ้านที่ สะสมเครื่องรางของขลังหรือหนังสือหนังหาธรรมะ หรือพวกเกี่ยวข้องกับสิ่งเคารพบูชาเยอะนั่นแหละค่ะคุ้มครองบ้านอยู่นะคะ ในตำแหน่งบุตรบริวารท่านยังมีเวลาในการ จัดการเรื่องราวต่างๆที่จะมีไอเดียในการทำเพราะเวลามันยังเหลือนั่นเองนะคะไพ่เขาบอกเวลายังเหลือนะคะ หรือลูกน้องบริวารนะคะก็ยังเหมือนกับ คำว่ายังเหลือก็คือยังอยู่กับคุณน่ะ นะคะยังสนับสนุนเรามีลูกน้องบริวารดีงานเราก็สำเร็จได้เร็วนะคะถ้ามีลูกน้องบริวารแบบทำดีเอาหน้าอาจจะเหนื่อยหน่อยแต่นี่ลูกน้องยังดีนะคะในตำแหน่ง ปัญหาอุปสรรคหรือตำแหน่งศัตรูไม่มีนะคะไพ่บอกการสื่อสาร เนี่ยค่ะเราจะเห็นเลยว่าการสื่อสารช่องทางเทคโนโลยีแบบเยอะมาก อะไรที่เขาติดต่อท่านทำได้หมดนั่นแหละช่องทางไหน ได้หมดเลยนะคะ ได้ทุกช่องทางนะ ต่อไปในตำแหน่งคนรักนะคะคนรัก เพชรล้ำค่าเลยค่ะไพ่บอกว่าเพชรนะคะหมายเลข18เพชรก็คือสิ่งที่ล้ำค่าเพราะฉะนั้น คนรักของท่าน หนึ่งรู้ค่าของท่านและ เขาก็เป็นคนที่มีค่าในตัวเขาเองท่านกับเขาจึงอยู่ด้วยกันแบบมีความสุขรักใคร่กันดี มีอะไรช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะคะ ในตำแหน่ง อันนี้ต้องแปลว่าใครปรารถนาการตั้งครรภ์จะตั้งครรภ์นะคะไพ่บอกรักบริสุทธิ์ นะคะถ้าในตำแหน่งสุขภาพจะเป็นเรื่องของการตั้งครรภ์ได้นะคะแต่ถ้าเป็น คนไม่ได้เกี่ยวกับการตั้งครรภ์ก็ระวังการรับประทานเยอะแล้วน้ำหนักเพิ่มได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ในตำแหน่งผู้หลักผู้ใหญ่นะคะไพ่ขึ้น ยึดติด ก็คือยัง ไม่ปล่อยท่านน่ะก็ยัง ส่งเสริมสนับสนุนให้ท่านก้าวหน้าเนี่ยภาพปราสาทภาพบ้าน นะฮะโออารูหราก็แสดงว่า ยังผูกพัน กับหัวหน้าเจ้านายอยู่เขาก็คือยัง มีงานอะไรที่จะป้อนให้ท่านได้ทำอยู่อันเนี้ยนะคะก็เป็นสิ่งดีๆแบบนี้นะคะต่อไปใน ตำแหน่ง กรรมการงานหมายเลข65ชีวิตใหม่นะคะเพราะฉะนั้น มันอาจจะแปลว่างานท่านเนี่ยมีโปรเจกต์ใหม่ๆโครงการใหม่ๆลูกค้าใหม่ๆเข้ามาตลอด การที่คนเรายังมีสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนะมันดีที่สุดแล้วนะคะนี่แหละค่ะผู้ใหญ่เขาถึงยังส่งเสริมท่านเพราะท่านมีไอเดียมีลูกค้าหน้าใหม่สามารถไปดีลงานไปอะไรก็ได้ลูกค้าใหม่ๆเข้ามาเพิ่มอยู่เรื่อยๆนั่นเองนะคะมันเป็นความรู้ความสามารถของท่านที่บริหารจัดการได้ดีท่านจึงยังมี เขาเรียกว่ามีคนสนับสนุนท่านอยู่เสมอนะคะในตำแหน่งลาภะโชคลาภค่ะ โชคลาภหมายเลข11ราชาโชคนะคะดอกกุหลาบ นะคะอาจารย์มองว่าหนึ่งนะถ้าแปลจากภาพอาจจะได้เลขจากอายุของคนที่สูญเสียไปแล้ว นะคะบรรพบุรุษได้นะคะแต่หมายเลขโชคลาภคือหมายเลข11นะคะตำแหน่งโชคลาภของท่านมี5011นะคะ14แล้วก็39เนาะ มีโชคลาภได้นะคะ ตำแหน่งสรุปค่ะ ไพ่บอก หมายเลข88เป็นตัวของตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นพลังงานไพ่ท่านเนี่ยเป็นคนที่ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม ท่านจะ คืออาจารย์มองลักษณะมันเหมือนเป็นทรงกลมด้วยนะพุ่มต้นไม้แล้ว มันเป็นการกระจายของ ใบไม้ นะคะมันเหมือนกับ เป็นการ balance ตัวเองได้และเป็นการ เข้าสังคมกับคนอื่นได้ดีแต่ท่านก็มีความเป็นตัวของตัวเองที่โดดเด่นเหมือนนกตัวเนี้ย นะคะเขา control กิ่งไม้กิ่งนี้ได้อยู่ได้ ท่านก็เหมือนกันค่ะ ท่านอยู่ได้ทุกสภาวะ ท่านเก่งท่านมีความสามารถในการ balance การปรับตัวเอง นะคะอันนี้คือข้อดีของคนเราเลยนะถ้าเราอยู่ไหนก็อยู่ได้ทำอะไร เราไม่เป็นภาระของใคร เรามีแต่ทำแล้วส่งเสริมคนอื่นส่งเสริม คนในสังคมอะไรเนี่ยนั่นแหละค่ะ คือข้อดีของท่านที่ทำให้ท่านเป็นที่รัก ใคร่ของทุกคนนะคะโอเคเรามาต่อด้วยดวงความรักค่ะ ความรักคนมีคู่นะคะ พลังงาน ไพ่ The World เป็นไพ่ The World ที่ เหมือนท่านรอคอยใครบางคนนะอาจจะเป็นชาวต่างชาติหรือเปล่าไพ่ The World นะคะแต่นี่เป็นไพ่หัวกลับเพราะฉะนั้นมันต้องแปลการรอคอยนะแต่ถ้าเป็นหัวตั้งเนี่ยคือประสบความสำเร็จแล้วนะคะอันนี้เป็นการรอคอยอยู่มองไปที่ท้องฟ้า พระอาทิตย์เหมือนกำลังที่จะลับขอบฟ้าเนาะ มันเป็นความคิดถึงความคะนึงหาใครบางคนอย่างมากเขายัง อยู่ใน เขาเรียกว่าอยู่ในความทรงจำของท่านน่ะไม่สามารถที่จะลบออกไปได้นะคะ ก็หนึ่งดาบนี้ก็จะแปลอีกอย่างเหมือนกันเพราะเป็นไพ่หัวกลับ ท่านรู้สึกเจ็บปวดกับความรู้สึกนั้น แต่ท่านก็ ไม่ได้ ยอมแพ้นะคะ ต่อให้จะรู้ปลายดาบมันคมแต่ท่านก็ยังสามารถที่จะ จับความคมตรงนั้นไว้ในมือนะ อาจารย์มองความ อดทนความอดกลั้นหรือความรู้สึกที่ เราจะต้องเอาชนะใจเขาอะยังมีอยู่ในความสัมพันธ์นะ ราชาดาบถึงแม้คนคนนี้ อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างอีโก้สูงเพิกเฉยนิ่งเฉยแต่จริงๆอ่ะใจเขาอ่ะ คนนี้ก็ยังมีท่านอยู่น่าจะเป็นความเข้าใจอะไรผิดกันไปหรือเปล่านะคะเหมือนนั่งเศร้าๆต่างคนต่างเศร้า จริงเนี่ยต่างคนต่างเศร้านั่งร้องไห้ท่ามกลางสายฝน สภาวะความรักที่ มีความรู้สึกว่าถูกปลดปล่อยหรือถูกเทแล้วจริงๆเหรอ แต่ในหน้าไพ่เนี่ยนะคะถ้าเป็นหัวตั้งนี่คือการเติมเต็มสำหรับชุดนี้ แต่ชุดนี้กำลังที่จะตักเอาน้ำที่อยู่ข้างหน้าเนี่ย เพื่อไปทำให้มันเกิดประโยชน์นะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์มองว่าอย่างน้อยก็ยังมี action ของการที่จะยังรักษาสถานะความสัมพันธ์ให้มันดีขึ้นเพราะต่างคนต่างไม่ได้ลืมกันนะ ไพ่ออกประมาณนั้นนะคะโอเคเรามาดูเขาคิดยังไง เขาคิดยังไง10ถ้วย จริงๆแล้วเขายังคิดในแง่การเป็นคู่ชีวิตนะกับท่านไพ่หัวตั้งนะความสุขอยากมีความสุข อยากมี โมเมนต์อะไรที่อยู่ด้วยกันแล้วดูแลท่านอ่ะประมาณนั้นอ่ะ เนี่ย แต่สามดาบเขาก็รู้สึก ไม่แน่ใจว่า ท่านจะยังต้องการเขาไหมเหมือนกันนะเหมือนเนี่ยเป็นเรื่องเข้าใจผิดจริงๆอาจารย์ว่านะ เขาก็รักและคิดถึงแต่เขาก็หวาดกลัวเพราะสามดาบเป็นภาพที่แบบ คนนั่งแล้วมีลักษณะอาการหวาดกลัวอะไรบางอย่างเขาหวาดกลัวเรื่องอะไร นะท่านจะยอมรับในไมตรีเขาไหมห้าถ้วยหัวตั้งนะคะเป็นภาพ กำลังหยิบดอกไม้ปักแจกันแล้วก็แบบมีความสุขนั่นคือสิ่งที่เขาคิดว่า อยากเริ่มต้นใหม่อยากเติมเต็มความรัก ให้ คุณได้รับรู้ถึงพลังงานความรักที่ยิ่งใหญ่ที่เขามีต่อคุณที่ไม่มีวันเสื่อมคลายอ่ะเนี่ยนะคะจริงๆเขากำลังวิ่งกลับมาแล้ว The Fool นะคะ The Fool หัวกลับ ไม่ได้แปลว่าไปข้างหน้าแต่ต่อให้เจอปัญหาอุปสรรคก็จะกลับมาเพื่อที่จะแก้ไข สิ่งที่ มาโอ้จริงนะสิ่งที่มันเป็นประเด็นปัญหากันไพ่ The Sun หัวกลับเหมือนกันค่ะเพราะฉะนั้นไพ่จึงบ่งบอกถึงการยึดติดอยู่นะคะดูมือเขาเนี่ย ยังจับธงไว้อยู่เลยนะคะไม่ปล่อยธงเพราะฉะนั้นมันจึงแปลว่า เขาไม่ปล่อยคุณต่อให้ดอกทานตะวันมันจะ ลักษณะเหมือนมันเหี่ยวเฉา แต่ไม่ปล่อยในสิ่งที่ ไม่ว่าคุณจะมองเขา ด้อยค่าไปแล้วหรืออะไรก็ตามไม่เห็นค่าเขาเหมือนเดิม แต่เขาพยายามที่จะ ทำให้มันสดชื่นขึ้นมาให้ได้ ดอกทานตะวันแค่รดน้ำมันก็สดชื่นแล้ว เพราะฉะนั้นเขาก็น่าจะ คิดถึงการที่จะทำยังไงให้คุณเนี่ย เปิดใจรับเขาอีกครั้ง เขาไม่ยอมแพ้หรอกค่ะ ถ้างั้นเรามาดูอนาคตในเมื่อเขาบอกว่าเขาไม่ยอมแพ้ เขาจะยังพยายามที่จะ เข้าใจคุณและให้คุณเข้าใจเขามากขึ้น พลังงานไพ่บอกเด็กถือไม้ การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆไพ่หัวตั้งนะคะ สี่ดาบเยียวยาแผลหัวใจนะคะ การเริ่มต้นพูดคุยแล้วก็ต้องพูดในสิ่งที่เป็นประเด็นด้วยนะคะ เพื่อเคลียร์จริงๆค่ะเนี่ยค่ะ ราชาถ้วยถือถ้วย หัวตั้งค่ะ นั่งแบบมีความสุข ถ้าเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างความสุขนะคะ จะกลับมาเนี่ย ไพ่เจ็ดดาบแต่เป็นเจ็ดดาบที่ เขาเรียกว่าปลดปล่อยนะคะ เพราะว่าเจ็ดดาบหัวกลับจะเป็นโซ่ล่ามอยู่ อันนี้คือปลดปล่อยคุณจะ หยิบชิ้นงานชิ้นไหนก็ได้ เพราะฉะนั้นความรักมันก็คือ ความไว้เนื้อเชื่อใจกันแล้วจะไม่มีความหวาดระแวงนะคะ เพราะเจ็ดดาบหัวตั้งนะคะ ถ้าหัวกลับจะแปลอีกอย่าง พลังงานไพ่ Page of Cup นะคะพลังงานไพ่ใบนี้ต่อให้มันจะอาจจะไม่ได้คะแนนเต็มร้อยแต่อย่างน้อย ที่บนคอยังสวมพวงมาลัย ดอกไม้ที่ดูยังสดชื่นอยู่ มือก็ยังถือถ้วย เพียงแค่ว่าฉากหลังมันอาจจะเป็นภาพช่วง ตะวันลับฟ้านะคะ แต่ยังไม่หมด passion ต่อกัน ลับฟ้า ก็ยังมี รุ่งอรุณนั่นแหละ ตอนเช้านะคะ เพราะฉะนั้นไพ่น่าจะแปลว่า ในเมื่อไพ่เสริมมาดีทั้งหมดแล้วก็แปลว่าสถานการณ์ ความรักของท่านเนี่ยนะคะ จะยังไปต่อกันและจะพยายามที่จะทุ่มเท แล้วก็พยายามที่จะเคลียร์ปัญหาในจุดบกพร่องในเรื่องของความสัมพันธ์นะ ท่านกับเขาอ่ะ จะยังมีส่วนนี้ ในการที่จะดูแลส่วนนี้ร่วมกันค่ะ โอเคเรามาต่อด้วยไพ่ Romance Angel มาดูความคิดความรู้สึกของเขาผ่านไพ่ Romance กันเลยนะคะ หัวใจเขาเขาบอกเลยว่าคุณคนเดียวอ่ะที่เขาเลือก this could be the one นะคะ you already met the romantic partner you seek นะฮะโอ้โหเขาบอกคุณเป็นคู่เขาอ่ะ soulmate เห็นไหมคะ จริงเขามีวันเปลี่ยนไปเห็นไหมเล็งธนูมันคือเป้าหมาย คุณเป็นคู่เขาเขาเลือกคุณเท่านั้นคุณคือคนที่เขาเลือกและเป็นเป้าหมายเขาตั้งแต่แรกที่จะต้องพิชิตหัวใจคุณนั่นเองนะคะ เรามาปิดด้วยไพ่ Oracle Haru นะ โอ้โหไพ่สวยเข้าใหม่ปามันแปลว่าเริ่มต้นกันใหม่โอ้โหจะไปถึงมั่นหมายแต่งงานสิ่งที่รอคอยมานานจะสมหวังโอ้ไพ่ดีมากๆเลยนี่ก็คือดวงคนมีคู่นะต่อด้วยดวงคนโสดค่ะพลังงานดวงคนโสดชาวมังกรนะคะ พลังงานไพ่ขึ้นราชินีเหรียญไพ่สวยนะคะ การรักตัวเองความมั่นคงทางจิตใจนะคะ การประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงมีเงินมีฐานะมากขึ้น นะคะ และสองดาบท่านก็ยังพยายามต่อไปที่จะค้นหา สิ่งที่ท่านต้องการมากกว่านี้ หรือทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันดีขึ้นเนี่ยค่ะ สิ่งที่เห็นก็คือเรื่องของ ความสำเร็จ success ในเรื่องของเงินเรื่องของฐานะความมั่นคงทางการงานนะคะ และถ้ามองในด้านความรักท่านจะเจอใครเข้ามา เป็นคนทางไกลเป็นชาวต่างชาติได้ยิ่งดี Emperor หรือเป็นเจ้าของธุรกิจ เป็นคนที่มีฐานะราชินีเหรียญ Emperor อายุมากกว่าคุณอย่างต่ำๆนะอายุมากกว่า5 ปีขึ้นไป ท่านจะเจอกันเพราะเรื่องของการเดินทาง แล้วเจอหรือเป็นการพูดคุยในเรื่องของงานนะคะ แล้วจะได้คบไหม มันเหมือนหนึ่งเหรียญเนี่ยมันเป็นการยื่นโอกาสให้อะค่ะการโอบอุ้มการฟูมฟัก ในสิ่งที่เรารักและจะทนุถนอมมีการเริ่มต้นจริงๆค่ะ ในสิ่งที่ ไม่คาดคิดคาดฝันจะเกิดขึ้นเนี่ยโอ้โห lover เลยค่ะ เขาคนนี้มีความเข้มแข็งแข็งแกร่งเป็นคนเฉลียวฉลาดมากๆที่สำคัญมีคุณธรรมจริงใจไม่จริงโจ้ไม่หลอกลวงนะ ไพ่ขึ้นแบบนั้นขอไพ่สรุปอนาคต เป็นคนที่ตื่นรู้ทั้งท่านและเขานั่นแหละเข้าใจสัจธรรมของชีวิต อะไรที่ปล่อยวางได้ก็จะพร้อมที่จะปล่อยวางนะคะจะไม่ได้เอาความทุกข์ความเศร้ามาอยู่ในใจอีกต่อไปจะเป็นคนใหม่นะคะเพราะฉะนั้นอะไรที่เป็นปัญหาเดิมๆเคลียร์เลยค่ะแล้วก็เริ่มต้นชีวิตใหม่แบบมีความสุขไพ่สเตรง สรุปคนโสดจะเจอคนถูกใจนะคะที่พูดมาและได้ครองรักท่านกับเขา มี เขาเรียกว่าความคิด ทัศนคติคล้ายๆกันเลยค่ะ เป็นคนที่ถูกใจ นี่คือดวงคนโสดนะคะ ก็ขอขอบคุณที่รับชมรับฟัง ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ติดตามนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ